ขอดูมือหน่อยขอดูมือหน่อย จากไปไม่นานลืมเสียงหวานหวานของผมหรือเปล่า กลับมาพบคุณอีกคราวมาพร้อมเรื่องราวบทเพลงคิดถึง มาลายคล้องคอคล้องใจอย่างติดตราตรึง ไม่เคยลืมความซาบซึ้ง ที่ผมได้รับจากคุณ จากใจถึงใจที่พร้อมร้องเพลงนี้ได้เพราะคุณ ส่งแรงหัวใจเกื้อหนุนเพราะผมมีคุณจึงมีแรงใจ ได้เห็นสายตามากมายด้วยความห่วงใย ก็เลยอยากอยู่ใกล้ๆกับคุณให้นานเท่านาน ให้ผมได้กอดสักทีได้ไหม ให้เสียงหัวใจ สะท้อนส่งผ่านถึงกัน ให้ผมได้กล่อม คุณนอนหลับฝัน ให้ทุกทุกวันมีผมร้องเพลงให้คุณได้ ฟัง จับมือผมทีนะครับคนดีช่วยกุมมือหน่อย ให้ใจพ่อกระรอกน้อย ไม่ร้องแล้วนะ ช่วยร้องหน่อย รักออฟมากๆนะ ให้ผมได้กอด สักทีได้ไหม ให้เสียงหัวใจ สะท้อนส่งผ่านถึงกัน ให้ผมได้กล่อม คุณนอนหลับฝัน ให้ทุก ทุกวันยังมีผมร้องเพลงให้คุณได้ ฟัง ทำอะไรลงไปเนี่ย เดี๋ยวไม่หล่อใช่ไหม เออ <coughs> ก็ให้ร้องซะบ้างครับ จะได้เข้าใจ ว่าคน <coughs> ขอบคุณครับ ว่าคนร้องไปรู้สึกไปเนี่ยเขาเป็นยังไง ร้องทำไมครับป้า ป้าแปนร้องทำไม ขอบคุณครับ คือกระเป๋าบวมๆนี่มันเป็นอย่างนี้มาไปทั้งทั้งกระเป๋าเลยใช่ไหมฮะ ขอบคุณครับ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ขอบคุณครับ มาคอนเสิร์ตหรือมาเข้าค่าย แล้วร้องนำคนอื่นเขาเลยนะว่าใครไม่ได้นะฮะ อ้าว ก็เอาเป็นว่าขอให้มีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคอนเสิร์ต อ๊อฟ ศุภณัฐนะฮะ เรายังจะคงเป็นแบบนี้ของเราแบบนี้ตลอดไปเนาะ เรารักกันนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนที่รักอ๊อฟแบบนี้เสมอมาครับ